ที่รักหนูน้อยแม่ทำ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหก คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทาง สาม ตัวบนรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สอง พุทธศักราช หกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารับชมไทม์ไลน์ของช่อง สาม ตัวบนของช่องหลายๆ งวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ เอาตั้งแต่ย้อนหลังสัก สี่ห้า งวด จะได้ตัดสินใจได้ถูก เอฟ ซี จะได้ตัดสินใจได้ถูก อ่า มาชมงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ก่อนเนาะ ออก เก้าเก้าศูนย์ เข้าแค่หลักร้อยนะคะ เก้าเก้าศูนย์ อันนี้เข้าแค่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยหลุดนะคะ ต่อไปงวดวันที่หนึ่ง เดือน สิบสอง ออก ศูนย์เก้าเจ็ด ให้ ศูนย์เจ็ดเก้า เข้าที่โต๊ดนะคะ นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้ว ให้สี่ชุดทุกรอบนะคะ สามตัวบนเข้าที่คู่โต๊ดนะ รอบนี้ ออก ศูนย์เก้าเจ็ด ให้ ศูนย์เจ็ดเก้า หลักร้อยเข้าสลับกันหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ต่อไปงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง ออก เจ็ดห้าเจ็ด เข้าแค่หลักหน่วย อ้าว สี่ชุด ต่อไปงวดวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง หกหก ออก ห้าสี่สี่ ให้ ห้าสี่หก เข้าหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยหลุดซะงั้น ให้ สี่สี่หก รู้ใกล้ๆ ปิ้นไปปิ้นมานี่สี่ชุด ให้สี่ชุดทุกรอบ ต่อไป เก้าเจ็ดเก้า เข้าแค่หลักหน่วย วันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง งวดที่แล้ว งวดวันที่หนึ่ง เดือนสอง ออก ศูนย์ หก สาม อันนี้ก็หลุดนะคะ เข้าแค่หลักหน่วยเนาะ เข้าแค่หลักหน่วยหลักสิบหลุดหลักร้อยหลุด โอเค ต่อไปเรามาติดตามข้อมูลงวดนี้งวดวันที่ สิบหก เดือนสอง รัฐบาลไทย สิบหกเดือนสองทับหกสิบเจ็ด สามตัวบน หลักร้อยงวดนี้ แอดให้ที่หกกับสองนะคะ ของแอดก็จะมี สี่ชุดเหมือนเดิมสามตัวบน หก ห้าสาม สอง ห้า สามแล้วก็ หก เจ็ดสาม สอง เจ็ดสาม สี่ชุดเหมือนทุกครั้งทุกรอบ ไม่มีเพิ่มไม่มีลด การจับค่อนข้างที่จะ หนักหนา ไม่ร้อย ก็หลุดไม่หน่วยก็หลุด ไม่ค่อยมาด้วยกันถ้ามาก็ส่วนใหญ่ก็จะน่าจะโต๊ดแหละ จะตรงๆค่อนข้างที่จะยาก สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักอ่าแคปหน้าจอเดี๋ยวจะสไลด์ตัวเน้นก่อน ตัวเน้น อืม สองห้าสาม สองเจ็ดสาม ลองหกห้าสามหกเจ็ดสามแล้วกัน แค่นี้ค่ะสี่ชุดเหมือนเดิม เวลาแคปหน้าจอนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยหวังสองตัวบนถูกสามตัวบนถูก ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ